ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การศึกษาพระธรรมคำสอนตราบใดถ้าเรายัง ไม่ได้สิ้นอาสวะกิเลสยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตัด วงจรแห่งวัฏฏะ เราก็ต้องศึกษาอย่างนี้เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด เขาเรียกว่ายังเป็นเสกขบุคคลอยู่ ต้องดำเนินเดินตามอธิศีลสิกขา รักษาศีลให้มั่นคงอธิจิตตสิกขาคือรักษาจิตใจของเราให้เข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์ อธิปัญญาสิกขาคือยังโลกุตตรธรรมให้เกิดขึ้น แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้มันยังไม่เกิดยังไม่มีเราก็ต้องบำเพ็ญบารมีอย่างนี้เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด การบำเพ็ญบารมีตราบใดถ้ายังไม่ถึงฝั่ง เราก็ต้องทำอย่างนี้เรื่อยไป บารมีแปลว่า เต็มหรือสิ่งที่จะกระทำให้เต็มนะท่านเรียกว่าบารมี สมมติว่าเราตั้งจุดหมายว่าจะเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เราตั้งจุดหมายไว้ว่าจะไปจุดนั้น แต่ละก้าวแต่ละก้าวที่เราก้าวเท้าเข้าไปหาจุดหมายปลายทางมันก็ใกล้ไปทุกขณะฉันใด ปาเรติติปารมีท่านบอกว่าปุเรติติปารมีธรรมที่ทำให้เต็มชื่อว่าบารมี คือเราให้ทานครั้งหนึ่งปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ครั้งหนึ่งมันก็เป็นบารมีครั้งหนึ่ง เรารักษาศีล ปรารถนา เพื่อเป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์ครั้งหนึ่งมันก็เป็นบารมีครั้งหนึ่งมันก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะ อย่าไปคิดนะว่าบุญเล็กน้อยจะไม่ติดตามเรา บัณฑิตท่านกล่าวเป็นคติธรรมว่าอย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันคนดีสั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั่นเป็นมั่นคง บุญย่อมส่งศพสถานวิมานทอง คำว่าบารมีธรรมอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทำความดีทุกอย่างให้ทานก็ปรารถนาความเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ รักษาศีลอย่างพญาภูริทัตเป็นพญางูใหญ่เป็นพญานาค รักษาศีลก็ปรารถนาเพื่อความเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ เหล่านี้ก็ สิ่งที่จะกระทำให้เต็มปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์นั่นเขาเรียกว่าบารมีไม่เป็นกิเลสนะปรารถนาอย่างนี้ เพราะมีปัญญาเป็นมูล เห็นโทษในวัฏฏะสงสารเห็นโทษในความแก่เห็นโทษในความเจ็บ เห็นโทษในความตายทำความดีแล้วก็ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ นั่นท่านจัดว่าเป็นบารมี บารมีเนี่ยตัวนี้มันเป็นแนวทางที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริง คนไม่ปฏิบัติธรรมมันจะออกจากทุกข์ได้ไหมไม่ได้หรอก การปฏิบัติธรรมเราต้องอาศัยความเพียรความพยายาม เก็บเล็กผสมน้อยทำไปทุกวัน เมื่อเราทำไปทุกวัน มันบารมีมันก็เข้าถึงความแก่กล้านะเข้าถึงความแก่งอม หรือความสุขนั่นเอง บารมีมันเข้าถึงความแก่แล้วก็เข้าถึงความสุข นี่ก็เรียกว่าสร้างสมอบรม อินทรีย์ของเราให้บริบูรณ์ เขาจึงเรียกว่าบารมี ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วมันจะบริบูรณ์ขึ้นเหมือนกับ ดอกเห็ดมันผุดขึ้นนอกฤดูกาลไม่ใช่นะ คือบารมีมันจะเกิดจะมีมันต้องอาศัยการสะสมการอบรมกันเพิ่มพูนอยู่บ่อยๆเนี่ยมันเป็นบารมีธรรม แต่อย่างไรก็ตามนะอย่างไรก็ตามญาติโยมที่ ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เรามีโอกาสเราควรจะได้สะสมอบรมอินทรีย์ของเราให้มันสูงขึ้นประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าละอย่าทิ้ง มีโอกาสเราก็ทำกันไปอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง ไปรอโอกาสรอเวลาเดี๋ยวอายุเท่านั้นก่อนอายุเท่านี้ก่อนถ้าเราไปผลัดวันประกันพรุ่งตายก่อนโยมไม่มีโอกาสได้ทำความดีกัน นี่การทำความดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบารมีเป็นธรรมที่นำเราไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพานคือความพ้นทุกข์ ท่านเรียกว่า บำเพ็ญให้เข้าถึงโลกุตตรธรรมกัน บำเพ็ญบารมีให้เข้าถึงโลกุตตรธรรม นะคือความพ้นทุกข์ วันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องสังคหธรรมสังคหธรรมคือพูดถึงตอนที่พูดถึงเรื่อง สังคหธรรมพูดถึงเรื่อง อริโยอัตถังคิโกนะองค์ธรรมที่จะเป็นแนวทาง นำตนพ้นจากกองทุกข์นะท่านเรียกว่าอริยมรรค อริยมรรคเรียกว่าอริโยอัตถังคิโก มรรคอันประกอบด้วยองค์แปด คือเรื่องอริยมรรคนี้เราจะพูดอย่างในโพธิปักขิยธรรม หมวดหมู่ธรรมที่เป็นเครื่องตรัสรู้นะท่านเรียกว่า โพธิปักขิยะนะโพธิปักขิยะหมวดหมู่ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ จะเรียกว่าสติปัฏฐานได้ไหมได้นะ อริยมรรคนะโยมจะเรียกว่าสติปัฏฐานก็ถูกเพราะแนวทางที่จะนำผู้ปฏิบัติให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ หรือจะเรียกว่า สัมมัปปธานก็ถูกนะ จะเรียกว่า อิทธิบาทสี่ก็ถูกเพราะมันเป็นแนวทางที่จะนำผู้ปฏิบัติเข้าสู่ความพ้นทุกข์ คุณธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นจากกุศลจิตนะคุณธรรมเหล่านี้เกิดจากกุศลจิต ที่เราต้องอาศัยการอบรม วาสนาบารมีของเราสะสมเรื่อยไป ตราบใดถ้ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเราก็ เราก็ว่าก็กระทำกันนะ ตราบใดถ้ามันถึงจุดหมายปลายทางนู้นแล้วเราจึงจะหยุดพักกัน ถ้ามันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยมันเส้นทางนี้เราต้องเดินต่อไป มันยังไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าสิ้นสุดเมื่อใดแล้วนานแหละญาติโยมมันก็จะถึงจุดหมายปลายทางกันนี่เป็นเรื่องของการเจริญอริยมรรค เขาเรียกว่าสมังคีคำว่าสมังคีตัวนี้มันมันเป็นไปพร้อมกันนะมันไม่ก่อนไม่หลัง ถ้าเกิดว่าเรา สร้างบารมีเหตุปัจจัยมันบริบูรณ์แล้วมันก็เกิดขึ้นนะคุณธรรมเหล่านี้มันไม่ใช่ ไปเกิดเวลาโน้นเวลานี้มันอยู่ที่เหตุปัจจัยถ้าพร้อมมันก็เกิด แต่ถ้าเหตุปัจจัยมันไม่พร้อมก็ยังไม่เกิดนะเรื่องเหล่านี้ ก็บางคนก็ ปฏิบัติตั้งใจไม่หลับไม่นอนอันนี้โยมถ้าเกิดมากด้วยศรัทธาขาดปัญญาเดี๋ยวก็งมงายอีก มีศรัทธาต้องมีปัญญาด้วยนะศรัทธาต้องมี ญาณสัมปยุตคือประกอบด้วยปัญญา มันจึงจะบริบูรณ์ แต่ถ้ามีศรัทธาแต่ขาดปัญญามันก็งมงาย แต่ถ้ามีศรัทธาประกอบด้วยปัญญามันก็ คือคนพร้อมด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัย มันก็จะเป็นแนวทางที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้ เนี่ยเรื่องของอริโยอัตถังคิโกมัคคือข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์พ้นทุกข์เนี่ยต้องอาศัย บารมีที่จะต้องสะสมอบรมบ่มเพาะกัน วันนี้ไม่เป็นลุไม่เป็นไรญาติโยมนะ แต่ถ้ามีโอกาส เราก็บำเพ็ญบารมีกันไป เรื่องของบารมีเป็นเรื่องของเราที่จะต้องสะสมกัน มันไม่ใช่เรื่องรีบร้อนแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้อง รีบเร่ง เพราะวัฏฏะสงสารที่เราเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยไม่แน่นะ ไม่รู้ว่าภพภูมิเราจะไปเกิดในภพภูมิไหนชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเราไม่แน่นะญาติโยมว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรเรารู้ไม่ได้ อย่างอานันทเศรษฐีญาติโยม อานันทเศรษฐี เวลา ตอนเป็นมนุษย์ต้องก็เป็นเศรษฐีมีชื่อเสียงแต่เวลาใกล้ดับจิตเป็นยังไงผลที่ได้ก็คือตายแล้วไปเกิดเป็น เป็นสุนัขนะโยม เฮ้เป็นเศรษฐีไม่น่าตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขก็เพราะว่าจิตใจของท่านไป คลุกกลุ่นอยู่กับเรื่องของสุนัขนั่นเอง จิตเสพคุ้นสิ่งใดตายก็ไปเกิดเป็นสิ่งนั้นแต่ถ้าคนไม่เสพคุ้นในเรื่องเหล่านั้น มาสนใจเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานมีสติอยู่กับรูปมีสติอยู่กับนาม ในการปฏิบัติธรรม นี่มันจะเข้าสู่หลักการที่เรียกว่าอาริโยอัตถังคิโก คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ขณะที่เจริญวิปัสสนาอยู่ท่านบอกว่ามรรคห้าเท่านั้นที่เจริญได้ มรรคห้าก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกสัมมาสังกัปปะดำริถูกสัมมาวายามะเพียรถูกสัมมาสติระลึกถูกสัมมาสมาธิตั้งมั่นถูก ส่วนวีรตีสามคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนะท่านบอกว่าจะบริบูรณ์ต้องในขณะที่มรรคจิตเกิดขึ้นเท่านั้น เขาเรียกว่ามัคคสมังคีเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าสังคหธรรมนะญาติโยมนะสังคหธรรมคือธรรมที่มันไปเกิดร่วมกันกับจิตทำให้มัคคสมังคีเกิดพร้อมกันในขณะที่บรรลุธรรม ต้องเจริญวิปัสสนาสติไปกำหนดดูกายสติไปกำหนดดูจิต ท่านเรียกว่าเจริญสติปัฏฐาน เดินมีสติน้อมไปในการยก ที่เดินไม่ใช่เราเดินที่เดินคือกายเดินมีสติน้อมไปที่ขากายเคลื่อนกายฟับไปนะเป็นขณะหนึ่งเป็นรูปหนึ่ง ที่เดินคือกายเดินไม่ใช่เราเดิน ตัวรู้นะก็ไม่ใช่เราเป็นนามคือจิตหรือตัวปัญญา ขาขวาก้าวไปครั้งไหนเข้าใจรูปหนึ่งเคลื่อนไปครั้งหนึ่งมันก็หมดไปครั้งหนึ่ง ขาซ้ายก้าวไปครั้งหนึ่งเป็นรูปหนึ่ง คือรูปกายที่เคลื่อนไปแต่ละขณะเป็นคนละรูปเป็นคนละรูปนะปัญญาที่มาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งคือเห็นแจ้งว่ากายเป็นรูปเห็นแจ้งว่าจิตเป็นนาม มันถอนคำว่าตัวเราของเรา คำว่าเราเนี่ยมีอยู่สองส่วนส่วนกายกับส่วนใจ ส่วนร่างกายเขาเรียกว่ารูป ส่วนความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเขาเรียกว่านามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันจะถอนคำว่าตัวเราของเราออกไป เดินแต่ละขณะยกขณะหนึ่งย่างขณะหนึ่งเหยียบขณะหนึ่ง เป็นคนละขณะเป็นคนละรูป วิปัสสนาหมายเอาตัวปัญญาที่ไปเห็นขณะยก ไม่ใช่ขณะเหยียบเป็นคนละขณะกัน ขณะย่างกับขณะยกก็เป็นคนละขณะกันเมื่อเป็นคนละขณะก็เป็นคนละรูปเป็นคนละอารมณ์ ขณะเหยียบกับขณะย่างเป็นคนละขณะกัน วิปัสสนาหมายเอาตัวปัญญาที่ไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ อยู่ที่โยนิโสมนสิการถูก อ้าวเดินไปเดินกลับขณะที่เดินอยู่จิตคิดล่ะ จิตคิดมันก็เป็นเรื่องของนามไม่ใช่เรา นามคิด มันจะคิดไปในเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของจิต แต่ผู้เจริญสติให้มีสติรู้ทันเท่านั้นว่าโอ้นี่นามไม่ใช่เรา ถ้าเรามีสติรู้ทันแล้วมันจะกั้นกิเลส เดินไปเดินกลับเดินพอสมควรมันปวดมันเมื่อยรูปเป็นทุกข์ เราก็มานั่ง นั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงหลับตา สังเกตความรู้สึกว่าจิตมันจะน้อมไปถึงกายส่วนใด บางทีจิตน้อมไปกายนั่งส่วนบนมีศีรษะรูปนั่งส่วนนั้นเป็นปัจจุบันอารมณ์ พอหายใจเข้าทรวงอกไหวตึงจิตไปรู้ไหวตึงที่อกแสดงว่าจิตที่มารู้อกน่ะไหวตึงที่อกจิตมันทิ้งกายนั่งส่วนบนและจึงมารู้ส่วนเป็นคนละขณะกัน พอจิต น้อมไปที่ท้องนะพอท้องไหวตึงจิตรู้ไปไหวรู้ไหวตึงที่ท้องจิตมันก็ทิ้งอกจึงไปรู้ท้องเป็นคนละขณะกัน วิปัสสนานี้หมายเอาตัวปัญญา ปัญญามาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าที่ นั่งนะไม่ใช่เรานั่งที่นั่งคือกายนั่งตัวรู้นะคือตัวปัญญา นั่งกำหนดอย่างใดแม้อิริยาบถยืนอิริยาบถนอนก็กำหนดอย่างนั้นเพราะเป็นรูปนิ่งเหมือนกันต้องสังเกตที่นาม เมื่อนามเคลื่อนกายมันก็เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปด้วย เป็นการเจริญสตินะอบรมปัญญา ขณะที่นั่งคือกายนั่งถ้าเราไม่ได้เจริญสติเวลานั่งมันก็เป็นเรา ถ้าเป็นเราโทษของการไม่กำหนดรู้เป็นยังไงเมื่อนั่งเป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจเราทุกข์ด้วยเพราะกายของเรา เวลานอนก็เหมือนกันที่นอนคือกายนอนแต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติเราก็ไปสำคัญผิดคิดว่านอนคือกายคือตัวเรานอน นอนนานๆมันเป็นทุกข์มันปวดมันเมื่อยมันไม่ได้ปวดเมื่อยแต่กายใจเราปวดเราทุกข์ด้วยเพราะเป็นกายของเรา การเจริญวิปัสสนาก็เพื่อมาจะรู้สภาพความจริงรู้รูปรู้นามนี่แหละ ว่ามันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นกายก็ดีจิตก็ดีท่านเรียกว่าทุกขังปริญญายะทุกข์เนี่ยเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะเป็นการพัฒนาจิตใจ ให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรหรอกนะหลงลืมไม่เป็นไร ให้สติปัญญาตามดูรู้ทันนี่เป็นเรื่องของการประพฤติธรรมเมื่อปัญญามันเข้าถึงความแก่กล้าอริยมรรคอริยผลมันจะมันเป็นไปของมันเองล่ะไม่ต้องไปบอกว่าอันนี้เป็นญาณนี้ญาณนั้น ขอหน้าที่ของผู้ปฏิบัติให้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ เรื่องของพระธรรมคำสอนมันจะเป็นไปตามสภาพกลไกของสภาพธรรม มัคคสมังคีความบริบูรณ์ของธรรมมันก็จะเกิดพร้อมกัน เรียกว่าบรรลุธรรมนั่นก็เรียกว่าสังคหนายโยม หมายความว่ามันเป็นไปด้วยกันไม่ได้ไปบอกไปแยกนะพวกเรียนอภิธรรมทั้งหลายว่าเราเรียนอภิธรรมแล้วมีจิตดวงนี้เกิดขึ้นจะต้องมีเจตสิกประกอบเท่านั้นและเจตสิกเกิดร่วมมันต้องเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ท่องกันไปไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกัน แต่ถ้าเกิดว่า สัมปยุตตธรรมมันเป็นไปรู้โดยความเป็นประธาน นี่เรียนอภิธรรมก็จะให้เข้าใจว่าธรรมทั้งหลายมันเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ก็จะเข้าสู่มัคคสมังคีกันญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มองดูเวลาก็เหลือน้อยนะขอโอกาส วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร